และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เพราะบาเยิร์นอยากเก็บเขาไว้ แต่ไม่สามารถตอบสนองเรื่องค่าเหนื่อย ตามที่ทีมของเขาต้องการได้ฮาซานซาลิฮามิซิก ผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นถึงกับออกมาพูดว่า เคนานเป็นนักเตะที่เราชื่นชอบมาก และอยากร่วมงานกับเขาต่อไป แต่เราต้องเคารพขอบเขตของเรา แม้การจากกันครั้งนั้นจะเต็มไปด้วยความเสียดาย แต่มันก็เปิดประตูบานใหม่ให้เคนานได้ก้าวออกจากโซนปลอดภัย เอ็น และเข้าสู่โลกฟุตบอลอาชีพเต็มตัว เด็กหนุ่มจากเรเกนสบูร์กที่เติบโตในระบบเยาวชนของ Bayern Munich กำลังจะออกเดินทางครั้งใหญ่ และก้าวต่อไปของเขา คือหนึ่งในสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิตาลี จูเวนตุส และในตอนต่อไป เราจะพาไปดูว่าทำไมยูเวนตุสถึงยอมทุ่ม แข่งกับบาร์เซโลนาเพื่อคว้าตัวเด็กคนนี้ และเขาทำอย่างไร ถึงได้กลายเป็นความหวังใหม่ของทีมเบียงโคเนรีในเวลาอันสั้นค่ะ หลังจากใช้เวลากว่า สิบ ปีเต็มในระบบเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิค Kenan Yildiz ก็กลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรค่ะ เด็กหนุ่มลูกครึ่งเยอรมัน ตุรกีคนนี้มีทั้งพรสวรรค์วินัย และความมั่นใจในตัวเอง เขามักถูกยกให้เป็นผู้นำในสนาม เพราะมีบุคลิก นิ่งมุ่งมั่น และสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก ในรุ่น ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า เขาคือคนที่เพื่อนๆ มองว่าเป็นหัวใจของทีม โค้ชหลายคนในอะคาเดมี่พูดตรงกันว่า เคนานเป็นเด็กที่ไม่เคยหยุดพัฒนา และเขามีสิ่งหนึ่งที่หายากในเด็กอายุเท่านี้ นั่นคือความมุ่งมั่นที่จะเป็นที่หนึ่ง แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย สัญญาของคีนานกับบาเยิร์นกลับหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และนี่แหละค่ะ คือจุดหักเหของเส้นทางฟุตบอลของเขา ตอนนั้นบาเยิร์นต้องการต่อสัญญา แต่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้เรื่องรายละเอียด